ได้เงินวันไหน รับเงินวันไหน วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปผ่าแผนการจ่าย ตารางโอนเงิน 2,000 บาทของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในโครงการเราชนะ เช็คเลยค่ะ กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ วันนี้ Esan Zap มีคำตอบ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าจะมีการจ่ายเงินแล้วสำหรับโครงการเราชนะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ต่างก็ลุ้นนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยารอบนี้ให้เป็นเงินสดหรือไม่ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดและใช้ได้หรือเปล่า ล่าสุดนะคะ ตารางการโอนเงิน 2,000 บาท ในโครงการเราชนะสำหรับบัตรคนจน หรือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บางท่านก็มีบัตรคนจนด้วย หรือว่าบางท่านไม่มีบัตรคนจน แต่ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน www.raochana.com และก็ได้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปผ่าแผนการจ่ายเงิน มีตารางการจ่ายเงินบัตรคนจน และระบุวันจ่ายออกมาชัดเจนแล้วนะคะ เงินในโครงการเราชนะหรือว่าบัตรคนจนจะมีการจ่ายในทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายนี้ครม.ได้อนุมัติเพิ่ม 2,000 บาทนะคะคุณผู้ชม สัปดาห์แรกจะได้รับเงิน 1,000 บาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะโอนในวันศุกร์ของทุกๆวันนะคะที่เป็นสัปดาห์นั้น ซึ่งน่าจะตรงกับวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 รับ 1,000 บาทในสัปดาห์แรกใช้จ่ายในโครงการเราชนะค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นโอนในสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งจะโอนตรงกับวันศุกร์เช่นเดียวกัน ตรงกับวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 โดยในส่วนของการใช้เงินไม่จำเป็นต้องใช้หมดในครั้งเดียว สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ ส่วนคำถามที่หลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่า ในการจ่ายเงินโครงการเราชนะรอบนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือไม่ Esan Zap ตอบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการเก่าที่เคยสานต่อในโครงการเราชนะ เพียงแต่ว่าขยายสิทธิ์ในส่วนของการจ่ายเงินออกไปให้ เพราะฉะนั้นใช้รูดสินค้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้หมดเพราะโครงการจะไปสิ้นสุด 30 มิถุนายนค่ะ และมีคุณผู้ชมในช่องสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่า แล้วเงิน 200 บาทที่จะโอนให้ทุกเดือนจำนวน 6 เดือน 1,200 บาทจะได้เมื่อไหร่ ในส่วนของเงินบัตรคนจนจะได้รับการโอนในทุกวันที่ 1 ในการรูดสินค้าทุกเดือนอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เคยได้ 200 ก็จะได้ 200 สำหรับใครที่เคยได้ 300 ก็จะได้ 300 แต่ในส่วนของการจ่ายเงินเพิ่มในบัตรคนจนที่ทางรัฐบาลเขาก็จะจ่ายเพิ่มให้ 200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือน นั่นก็คือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็รูดซื้อสินค้าได้ในช่วงระยะเวลาก็คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งปกตินะคะจะมีการโอน 200 บาทในเดือนกรกฎาคมและก็ทางรัฐบาลเขาช่วยในส่วนของโครงการที่มีการเพิ่มกำลังซื้อนะคะก็จะเพิ่มมาอีก 200 ก็จะได้เป็น 400 แต่ถ้าใครนะคะที่ปกติได้รับการโอนเงินในบัตรคนจนอยู่แล้วในวันที่ 1 300 บาทก็จะได้เพิ่มอีก 200 บาทเป็น 500 บาทค่ะเป็นโครงการระยะที่ 2 นะคะคุณผู้ชมซึ่งจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาฝากกันแล้วนะคะรูดซื้อสินค้าไม่ได้คลอดวันจ่ายในโครงการเราชนะออกมาแล้วก็คือในวันศุกร์ที่ 21 และศุกร์ที่ 28 ในเดือนพฤษภาคม 2564 รับเงินค่ะ 2,000 บาทและในส่วนของโครงการระยะที่ 2 เริ่มกรกฎาคมถึงธันวาคมถึงจะมีการเติมเงินเข้าไปในบัตรในส่วนของเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาทใครที่เคยได้ 200 รวม 200 ได้ 400 ใครที่เคยได้ 300 รวม 200 ได้ 500 ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและติดตามข้อมูลข่าวสารเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ